ขณะนี้
พี่ชอนมันนี่สิ
ทุกท่าน
มันนี่
กำลังชมร่ายรำ จากดาวตลกหมีขาวลูกโพทอง10 ปีเต็มๆวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง หมีขาวไม่ได้เรียน แต่หมีขาวไปขายลูกชิ้นปิ้ง แต่เขาจบจากกรมปศุสัตว์
อย่าให้ผิดพลาดนะรู้ไหม นันทพร
พระองค์
ไว้เจ้า
พระองค์ทำไมซุ่มซ่ามเนี่ย
หมี หมี
ใครลอบปองพระชนเรา
หมีมึงอยู่ไหน
ไม่มี
ผัวอยู่ที่
เอ้าพ่อมึงขึ้นได้เปล่า
นำชัย
ทิ้งเลยพี่หมีไม้ตัวนี้ทิ้งเลย
ทำไม
ทำไม
ป้า
ทีหลังบอกลูกน้องมึงให้แหวกรูกว้างๆเลย
โอ้ ขึ้นมาเหมือนเหี้ยตะกายตุก
อย่าไปไล่คนอย่าให้เสียภาพพจน์
ใครดูป่ะเจ้าเก่าเขาต้องร้องอย่างเงี้ย
ต้องร้องด้วย
และเจ้าใหม่ล่ะ
เจ้าใหม่สองชาม เฮ้ย
ถวายความพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ใครไว้เนี่ยไอ้คนนี้รูปร่างมับมับใครมึงชื่ออะไรเนี่ย
ก็ฉันเอารังขยีมาขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
รูปร่างม็อบม็อบด้วย
อลังคยี
พระเจ้าค่ะ
มึงมากับใคร
มากับน้องสาวพระเจ้าค่ะ
น้องสาวชื่ออะไร
ที่นันทพรพระเจ้าค่ะ
อยู่ที่ไหน
อยู่บนหัตถ์ด้านขวาของพระองค์ท่าน
ถวายบังคมเพคะ
เสียงเพราะเหลือเกิน เงยหน้าให้ข้าพเจ้าปิ้งพระเนตรหน่อย
เพคะ
ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ
เมียไม่มีอะไร กูนี่ยืนหัวโดดอยู่นี่เมียมึงเนี่ยฮะ
โอ้ ขออภัยด้วยพระเจ้าค่ะ
นี่มึงทำกับเจ้าอธิราชราชาอย่างนี้
พูดได้ยังไงเมียไม่มี
โอ้มึงก็ไปเท่าไหร่แล้วไอ้นู่นน่ะสิ
ก็ฉันไม่ได้ตั้งใจพระเจ้าค่ะก็ฉันไม่ถือพระเจ้าค่ะ
ทำไม มึงนี่นะเจ้าชู้จริงๆเชียว
เจ้าเขาต้องเจ้าชู้อ่ะเดี๋ยวมึงเดี๋ยวไม่เชื่อมึงขึ้นเต้าสิ
เจ้าต้องเจ้าชู้เหรอ
ชิบหายจะไปตีเจ้าอย่างนี้นะ
ถ้าเจ้าเจ้าชู้งั้นกูต้องเป็นกะหรี่แล้ว
พูดอะไรเนี่ยนั่งลง
หายตีเจ้าต้องงงไปแล้ว
ไม่ซื้อบะหมี่ไปถวายเจ้า
ชวนใจโอ้ย
ใช่
เพคะ
อีนันทพร
เพคะ
มึงมากับใคร
มากับพี่อลังคยีเพคะ
ไอ้อลังคยีไปเลยกับมึง เป็นอะไร
เป็นผัวเพคะ
เป็นอะไร โอ้โห
ตายเลยนัน
ตายตาย
ฉันตกใจนี่
ตายทั้งหมดเลยนันทพร
ให้ตายสิวะนันถ้าอย่างนี้นันตายแน่
พี่ชอน
มึงอะนั่งไอ้ดีชิบหายเยาวชนทั่วดูอยู่เนี่ย
กูใส่กางเกงในไม่ต้องกลัวกูออก
เป็นพี่ชาย
จ้าจ้าฉันตกใจนี่
ขอให้ขึ้นใจเลยนันทพร
ไอ้ให้แม่นเลยโอ้โหเมียมึงอะ
ทำไม่ได้หรอก
เอาไหมเอาไหม
คอยเที่ยวคอยเที่ยว
เฮ้ย
พระเจ้าค่ะ
เพคะ
มึงมากับเมียมึงใช่ไหม
มากับน้องสาวพระเจ้าค่ะ
น้องเหรอ
น้อง
อีนันทพรไป
เพคะ
มากับใคร
มากับอลังคยีเพคะ
อังคลิอังอลังคยีไปไหนกับมึง
อะไรนะ
เป็นอะไร
เป็น
เป็นอะไร
เป็น
ไอ้ลังคลีเป็นอะไรกับมึง
เป็น
เป็นอะไร
เป็น
เป็นอะไร เป็นอะไร
เป็นผัวเพคะ
โอ้โห ตายเลย
ตายนานอย่างนี้ตาย
ตายเลยตาย
ไอ้ตายสิวะ
ตายอย่างเดียวอย่างนี้
นี่ วิญญาณเบิ้มบุญจำลองเข้าสิงมึงไอ้โจร
พี่ชอนฉันทำไม่ได้หรอก
เดี๋ยวถ้ามึง
ชอนทำไม่ได้ชอนดูนันฮะ
เออ